มาติดตามความสนุกของละครรอยรักรอยบาปพี่นิว
แซ่บเวอร์
EP 25 แล้วนะคะ
ครับ
ความวุ่นวายในเรือนของพระยาวิสุทธ์มีแต่จะเดือดขึ้นทุกวันพี่นิว
เดือดสุดๆ
โดยเฉพาะสายวีนอย่างคุณหนูยิ้มของเรานางไม่เคยแผ่ว
<laughs> ชอบมาก จริง
ส่วนสายเสียมอย่างคุณหญิงระยาก็ดูท่าจะเริ่มหวั่นละเพราะว่าเห็นอาการของลูกสาวไง
ยังไงฮะ
เฮ้ยมีความเป็นจวนวนเวียนอยู่ตลอดเวลาเลยยังไงเธอคือลูกสาวฉันหรือเธอคือจวน
จริงวนเวียนจริงๆ
ถึงขั้นนะคะมาร้องไห้อยู่หน้าต้นปีพยายามไหว้อ้อนวอนขอร้องให้วิญญาณจวนเนี่ยปล่อยลูกฉันไป
จะบอกว่านี่คือแทบจะเป็นฉากแรกของละครเรื่องนี้เลยนะที่คุณหญิงระยารู้สึกแพ้อะแบบแพ้จริงๆอะ
โอ้
ต้องมาร้องไห้กับต้นปีบแล้วว่า
อ้อนวอนเลย
แฟนละครคิดว่าไงอะซึ่งเบื้องหลังฉากนี้นะครับพี่เจี๊ยบ พิจิตตราคือต้องทำอารมณ์ดราม่าร้องไห้โฮแบบสุดๆต่อหน้าต้นปีบและมีตัวละครสำคัญคือคนนี้เลยฮะนี่พี่น้ำหวาน กรรณาภรณ์ คือมาแบบมั่นเลยคนนี้คือสาวมั่นทันสมัยในยุคนั้นเพราะว่าชีมาพร้อมกับความลับบางอย่างของคุณหญิงระยะที่ต้องบอกว่าเป็นความลับที่คุณหญิงระยะต้องยกมือไหว้เลยอ่ะ
สาวมัน เฮ้ย
มันจะเป็นเรื่องอะไรนะ
จริงๆก็เป็นคนที่ รักลูกรักสามีมากอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดลูกทำอะไรเราก็จะปกป้องมีปมหลายกับหลายๆคนนะคะมันก็แต่ตอนนี้มันเริ่มที่จะแบบออกมาแล้วว่าเราคนเริ่มรู้แล้วว่าเราเป็นยังไงค่ะ
คือทุกคนเรียบร้อยมากตอนที่แบบพี่เจี๊ยบพูดอ่ะ
ใช่ ใช่รอชมความสนุกนะคะในละครรอยรักรอยบาปคืนนี้ค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ